คนเบา
เออ
โอ้โห
ไล่เก็บเวลาก่อนเลย เราไม่เคยเล่นอ่ะ หรือว่าทุกครั้งที่เอาตัว Reference มาเล่นจะมีเสียงดนตรีนี้วะ
ไม่รู้อ่ะ
เว้ย อย่ามาขวางทาง
มีคอมโบโบนัสอยู่ข้างบน
เหรอ
อืม
เออ เฮ้ย ไม่ทัน โอ้ยตายแล้ว โดนกัดไปทีนึง บ้าเอ้ย อันตราย อันตราย
เอ้ยมีถังระเบิดด้วย
เอ้ย ตัวสีเหลืองมันยิงได้ใช่ปะข้างหลังมันอะ
เออ
โอ้ เป็นไนโตรเจน
อ่ะ
โอ้ย เริ่มเยอะแล้วเนี่ย
ไม่เวลาอยู่ตรงไหนบ้างวะ
ก็ข้างล่างน่าจะไล่เก็บแล้วมั้งขึ้นข้างบน
ข้างบนกูตีไปอันหนึ่งยัง โอ้ยตัวใส่เกาะมาด้วยไอ้เหี้ย
จริงเหรอ อะไรนะ
ตัวใส่เกาะเพียบเลย
อ๋อเป็นชุดทหารใส่ก่อเหรอ
เออ
มันต้องยิงหัวอย่างเดียวเลยเนี่ย
ทำไมเสียงบอสมาวะ
ทำไมด่านที่เราเล่นเราเจอแต่แท้งวะ
เออ
เหี้ยเอ้ย ไม่ยิงไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เฮ้ย
เออเหี้ย
อืมอะไรวะ เฮ้ยเฮียแล้วอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าทางไหนวะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไปทางไหนวะเนี่ยเพื่อน โอ้โห
เอออ่ะ
เจอแล้วว่ะมาถึงแล้วว่ะ โอ้ตายละ
โดนลุมตีน ปลดล็อกอะไรด้วย
ปลดล็อกโดนต้องติงอะ
เออต้องติง
โดนต้องติงไอ้อ้วนอะ
อืม กูไปดูไอ้เหี้ยระเบิดอะเข้าไปใกล้ๆยิงใกล้ๆไม่ได้นะเว้ยมันระเบิดใส่
เออ ตัวไหนวะระเบิด เอาตัวที่มีถังใช่ไหม
ไอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ทหารอะ ไอ้ทหารนะที่ใส่เกราะ ยิงใกล้ๆไม่ได้นะแม่งระเบิดสัตว์
อ๋อมันเดินไปไปนี่ได้ว่ะ จะอู้เอาเหี้ยละ เวละเวละเวละ อะไรครับเนี่ย เอ้าเปิดไอ้นี่แล้วเหรอ ไม่บอก
ยัง อ่ะกูเปิดตอนไหนวะ แต่กูยิงไปโดนตั้งแต่กูยิงไปโดนแน่เลย
ไม่รู้
กูยังไม่ทันได้ยิง
เฮ้ยเหี้ย ไอ้พวกนี้แม่ง แล้วแม่งเดินแบบประหลาดประหลาดด้วยนะ แม่งวิ่งเข้ามา ซอมบี้ค่อยเดินไม่ใช่เหรอไม่ใช่วิ่ง เวละ กระสุนหมดเฮีย
นี่ไงมาละ ตัวใส่เกราะเฮีย
อ๋อขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะ วันนี้มีไลค์มาเรื่อยๆเลยแฮะ โอ้ย
โอ้ย รู้จะวิ่งทางไหนก่อนเลยเฮีย
เออ อุ้ย
แม่ง
อ๋อที่ตัวมันมีระเบิดอยู่นี่หว่า
เออ เอาแล้ว
หานี่มีระเบิด เอื้อแทง เอื้อแทง ตายดิครับ
เออจบไหม
ฮะ เพื่อนกูได้ยินเสียงอะไร
เฮ้ย เหมือนอะไรสักอย่างสักอย่าง เฮ้ย ตัวมีไอ ไอตัวสีแดงอะพี่
อะไรวะ เหี้ยตัวกระโดด
เออ
เฮ้ยเลื่อยกูว่าแล้วกูได้ยินเสียงเลื่อย
โหเฮียโดน
เพื่อนระวังเพื่อนระวัง เดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บถังระเบิดไปเล่นกันเรื่อย
เฮ้ยอื้อหือ
มา
เออ
เฮ้ยแม็กอยู่ไม่ได้แล้วแถวเนี้ย เร็วเร็วเร็ว
เออ เดี๋ยว
เร็วเร็ว ไปก่อนไปก่อน เฮ้ยทางตันเนี่ย ไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ย นั่นยานั่นยา แย่ เสียงแท้งอยู่ไหนวะ เฮ้ยมาอีกแล้ว
เออว่ะ โห
เพื่อนระวังเลย โอ้โห
เหี้ยกว่าจะตาย
เฮ้ยแรงมันฆ่าง่ายกว่าในนี่เนาะ
เออ กูว่าถ้าคนมันฆ่ายากมันก็เกินไปเหี้ย ใครไม่จะไปเล่นได้นะ
เออจริง มันเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย
อื้อหือ
โอ้ยโอ้ยล้มล้มกูล้ม ไอ้เหี้ยใครยิงเหี้ยอะไรวะ เอ้าเวแล้วเรื่อย
โอ้ ไหนวะ
โอ้โห
เอออะ
โดนเลยกู
ไม่ทันวะ
วิ่งเข้าไปท้าเรื่อยพอดีเลยไม่เห็น
เออ
คือหันมาแล้ววิ่งเข้าไปแบบซัดโอ้โหเต็มหน้าเลยอะ
เออเออเออ
เหมือนตอนโดน หมัดมิสเตอร์เอ็กซ์ต่อยหน้า
ด่านนี้ยากว่ะ
อ๋อต้องยากดิมันเหลือ มันเหลือด่านอะไรเอ่ยอะสองด่านสุดท้ายอะด่านเนี้ยกับอีกด่านหนึ่งนี่ เรายังไม่เคยเล่น มันมีถังระเบิดตรงเนี้ยกับข้างบนอะถังหนึ่งอะที่เขารู้อะ
เออ อืม
อะไรอะ
อะไรวะ
เออ ไปไปไป เออ
เฮ้ยอื้อหือ ตัดข้างหลัง
ข้างในเพื่อนเก็บไว้แล้ววะ
เก็บไปแล้วอันหนึ่ง
เยอะแล้วกูยังไม่อยากเป็นสาวฮอตตอนนี้ไง
เฮ้ยทำไมตรงนั้นมันบึมกันน่ะ
กูเนี่ย <laughs> กูนี่แหละสาวฮอตอยู่เนี่ย ข้างบนยังไม่ได้ขึ้นมาเลย
กูขึ้นไปแล้ว
วู้ ถ้ามันมีด่านแคบอยู่แค่นี้เหรอวะ
เออ แต่ยังยากเลยสัตว์
เออทำไมด่านมันน้อยจังวะ มันแคบไปปะวะโอ้ยเหี้ย เออมันขึ้นไม่ได้จริงๆนะ
มันขึ้นไม่ได้
มันวิ่งไปไม่ได้เหรอ โอ้ยเหี้ยละเหี้ยละ เจอแล้วเนี่ย มา มา โหแม่งไม่โดนหาเลย เอ้ยแม่งไม่โดนอะไรเลยเลยครับเนี่ย
เบอร์ ผมเบอร์แล้ว
เว้อ เอ้าไอ้เหี้ยเรื่องอีกแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยอยู่ตรงบันไดอะไรวะทำไมกูมาป้ากับเลื่อยอีกแล้ววะ
โอ้โห
ไม่ได้ยินเสียงเลื่อยเลยอ่ะ
ว่ามึงอย่าอยู่ตรงบันไดเลยมิ้น
ไม่เขากำลังจะวิ่งหนีเพราะว่าไอ้ตัวใหญ่มันดักหน้าอยู่ข้างบนไง กำลังจะวิ่งลงไงให้วิ่งลงเจอตัวใหญ่ตัวใหญ่มันบังอยู่ พอวิ่งผ่านมันปุ๊บเลื่อยอยู่ข้างหลังมันโอ้โห จบเลย มันขึ้นไม่ได้จริงเหรอเนี่ย เฮ้ย
ขึ้นไม่ได้ถ้ามันขึ้นได้มันขึ้นไปแล้ว
ด่านมัน ด่านมันไม่ค่อยมีอะไรแต่ยากที่เป็นกันว่ะ
อืม
อะไรวะทำไมเข้าไปเตะไม่ได้เนี่ยไอเวนไอเวน จริงๆมันน่าจะไปทางอื่นได้เนี่ย
เฮ้ยเหี้ยแล้วอืม
อ้าวใครอะ
กูนี่แหละ กูยิงผิด
เพื่อนจะเก็บไว้สู้กันเรื่อย
ทันละ
อย่ามากันเยอะค่ะ อย่ามากันเยอะอีฉันยิงไม่ทันนะคะ อ้าว เพื่อนพาแขกมาทำไมเนี่ย ไม่อยู่ไหนวะ ไม่อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยข้างหลังเพื่อน อุ้ยเชี่ย ไม่อยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ อยู่ข้างบนมิ้น
เฮ้ยไม่เสียงเลื่อยไม่ใกล้กูจังวะ
มิ้นข้างบนข้างบน
เลื่อยไปแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เสียงมันดับไปแล้วอะ เอ้ายังโดนกูอีก แม่งเริ่มมาเลยพวกกระโดดเนี่ย โอ้ยแม่งหลบเกือบไม่ทัน
เฮ้ยเลื่อยมาแล้ว
เออว่ะ
วินระวังหลัง เพียบเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วด้วยนะ เห็นไหมโอเค เฮ้ยเหี้ยละอื้อหือ
โอ๊ยโอ๊ย อย่าตีคนดำ
เฮ้ย
เหี้ยแม่งปาปืนใส่กูอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย เอ้าเหี้ยแล้ว
เวละ โอ้โหเพื่อน เฮ้ย ออกทางไหนวะเหี้ย เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว โอ้โหดีนะมาทัน
ยังรอด ยังรอดอยู่ที่
แม่งเลย
แต่ว่ากูจะออกจากตรงนี้ยังไงเนี่ย
เร็วหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
สเปรย์ก่อน
โอ้ยโอ้ยใครยิงวะ ไอ้เหี้ย
แล้วกูเปิดคอมโบนะ
เอาเลย เอาเลยพี่ เหี้ยเหี้ยปล่อยปล่อย
เฮ้ยเลื่อยมาแล้ว
มาอีกแล้ววะ เดี๋ยวเขาขึ้นข้างบนก่อน
เฮ้ยไปแล้วว่ะมันหายไปแล้ว อืม
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน เอ้ยข้างบนข้างบนแม็กข้างบนมีถังระเบิดอยู่
เออเออ
เหลือสองถังแน่
โอ้ย หมาเต็มเลยสัตว์
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
โอ้โห มาอีกแล้วเรื่อยมา กูได้ยินเสียงแล้ว
เนาะ
เออ ระวัง
อ๋อนั่นไงมาฝั่งนู้น อุ้ยเฮียอะไรวะ เฮ้ยเลื่อยเลื่อย มามา อุ้ยเฮียแฮงมึงมา เวละเฮ้ยกระสุนแมกนัมเขาหมดว่ะ
โอ้โห
เฮ้ยลบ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  โอ้โห พอดีเลยเว้ย
ได้พอดีเลยวะ
เว้ยถังท้ายนี่เอง
บรึ้มมาดิ
โอ้โห
สามร้อยพอดีเลย
อ๋อเอาเอาที่แม็กคอโมสามร้อยเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
เนี่ยแม็กคอโมเรามันสามร้อยอ่ะ
อืม
แสดงว่าใช่แหละ กดอีกด่านนั่นแหละ ขอบคุณทุกท่านที่นั่งดูกันจนจบนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามที่เพจ Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปว่าหมูกลิ้ง หรือจะมาติดตามที่ Channel YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ R I A C H สองหก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย